วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟ Murder นะครับ อันนี้นะครับ บางคนก็จะขึ้นอยู่นะครับ แต่บางคนไม่ขึ้นก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ดู เพราะว่าหลายคนจะขึ้นอยู่ครับ อันนี้รู้สึกเหมือนจะมีทุกเวอร์ชันหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ผมเล่นเวอร์ชันเจ็ดสิบเจ็ดอยู่นะครับ กดจอยเข้าไปครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่าเข้ามานะครับ มันก็จะเป็น นิดหน่อยครับ ของผมมันอาจจะ lag หน่อยนะครับ คือมันก็จะมีหลายอันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวอันนี้ไงเอ้ย เอ้ยเมื่อวาน skin ไม่มานี่ ลืมดูเลย วันนี้ skin มาเมื่อวานสตีฟหมดเลย ดูสิ น่ะ เออคือเฮ้ยยังยังยังมี skin อยู่ โอ้ผมได้เป็น murder สองรอบ เอ้า ทำไมผมได้เป็น รอบเดียวไม่ใช่หรอ มันจะเป็นการรอคนเล่นหน่อยครับ ถ้าคนเล่นครบแล้วมันจะแบบเริ่มนับนะครับ แต่ถ้าครบแล้วมันก็จะ เข้ามาอีกได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเข้ามาไม่ทันเซิร์ฟนี้มันก็จะไปก่อนนะครับ น่าแล้วมันจะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็จะนับถอยหลังอย่างเร็วเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห อะไรวะ ไม่สุดยอดแล้ว ไหนขอดูหน้าตาเหรียญหน่อย เมื่อวานเห็นเหรียญเป็นสตีฟหมุนได้ อ๋อแหลก ให้เหรียญอยู่ไหนเหรียญก็จะน่ากลัวจังเลย นะครับ ไหนละเหรียญไม่เห็นมีเลย ไหนเหรียญเกิด อ๋อ นั่นไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ เมื่อวานนี้ผมเห็นอันนี้เป็นสตีฟนะครับ แล้วผมก็ไปตีมันก็มีเสียงระฆังผมก็เลยวิ่งหนี กลัวฆาตกรมันได้ยินเสียง โอ้โห ตำรวจตายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ที่คนเดียวกันหรือเปล่า อุ้ย เกิดต่อหน้าอีกแล้ว อ๋อ ศพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เฮ้ย บอกด้วยว่าศพใคร ฮะ มีการซื้อรูปศพได้ด้วยเหรอ ทีนี้โอ้ my god ศพเกลื่อนเลยครับ สุดยอดเลย murder โอ้โห murder ไม่ ไม่แกเป็นใคร แกเป็นใคร ไม่ ทางตันเหรอ ไม่ตันครับลงตรงนี้ อุ้ยสายจุกกับสายจุกอุ๊ย ได้ธนูแล้ว มันอยู่ข้างบนน่ะ ผมว่าไอ้เสื้อเหลืองแน่ๆ หรือว่าไม่ใช่ ห้าเร็วสามอย่างเร็ว จังหวะนี้รอให้หมดเวลาไปก็ได้ ขอให้ไม่เจอฆาตกรอะแค่นั้น ครับ
น้ำใส่ได้อยู่เด้อ
อ่ะ
เพราะว่ามันเอาน้ำเทราดเอา
โอ
มันกดบ่ลง
้ไม่
เข้าใจบ่